สวัสดีครับผมปลายฟ้า ส.แสงชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.แสงชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ที่เดิม มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ก็มีพี่ๆเพื่อนๆเยอะ
อ่า เพื่อนในค่ายเยอะเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบเก้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ห้าสิบหกโลครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่นะฤทธิพันธ์ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยพี่หรือยัง
ก็ศึกษามาครับ
เขามวยสไตล์
มีฝีมือครับเดินได้ครับ
วันนี้มาเจอรุ่นพี่วางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เรา มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเข้าไปดีเนาะ ล่าสุดต่อยไปที่
ที่เอ่อ
รังรังสิตบ้านหรือว่า
ราชดำเนินครับ
ก็คือที่นี่เลย วันนั้นต่อยกับใคร
ต่อยกับสิงห์อีสานครับ
แปลมั่ง
ชนะนอกมา
ชนะลงไป เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าวันนี้ต่อยร้อยสิบสี่ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณ
จุดแปดเนี่ย
ก็ยืดเส้นยืดสายเนาะ ร่างกายไฟต์นี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะรุ่นพี่กลับบ้าน
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณสามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณแปดสิบเก้าสิบครับ
คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากเชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ